วันนี้นะคะพามากินก๋วยเตี๋ยวเรือสูตรร้อยปีนะคะ แถว Sena Nikhom บรรยากาศดีงามมากเลยค่ะ ชิลๆเหมือนอยู่ในคาเฟ่ในสวนกลางป่านะคะ ไปดูกันค่ะเป็นยังไง สั่งไปเรียบร้อยแล้วนะคะก็คือก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกหมูเส้นมันแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกเนื้อเส้นมันนะคะร้านนี้เขาก็จะมีดีอยู่ที่เส้นความหนึบของเส้นแล้วก็จะเป็น signature ของทางร้านนะคะในเรื่องของก๋วยเตี๋ยวเรือ สูตรร้อยปีของทางร้านเดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะว่าเป็นยังไงระหว่างก๋วยเตี๋ยวเรือเนื้อกับก๋วยเตี๋ยวเรือหมูน้ำตกหมูน้ำตกเนื้ออันไหนจะอร่อยกว่ากัน ตอนนี้เปลี่ยนอีกมุมหนึ่งนะคะ จะมานั่งข้างนอก เพราะว่าบรรยากาศมันก็แบบร่มรื่นเย็นสบายๆสไตล์คาเฟ่นิดนึงนะคะ ข้างในมันจะแอบแอบเย็นๆนิดนึง เดี๋ยวเราจะมาลองกันนะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเส้นหมู น้ำตก เส้นมันหมูนะคะ น้ำตกหมูแน่เส้นแบบหนึบๆมาก อืม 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 เส้นคือดีอ่ะ คือปกติไม่ค่อยได้กินเส้นแบบนี้เนาะ มันจะแบบเป็น เขาบอกเป็นเส้นมันใช่ไหมคะ มันจะออกแนวๆคล้ายเส้นแบบ เส้นใสเส้นแก้วอ่ะแบบ แต่แบบมันจะมีความหนึบความแบบ ไม่รู้ว่าบอกไม่ถูก รู้แต่ว่ามันกินเข้ากันดีมากเลยกับอีก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเนี่ย สุดยอด อืม ลูกชิ้นโอเค ลูกชิ้นดี รสชาติมันปรุงเพิ่มได้นะคะ อืม ใครชอบเผ็ดเพิ่มก็เผ็ดเพิ่มได้ เพราะว่าเมื่อกี้สั่งไประดับหนึ่ง เขามีหนึ่งสองสาม นี่ก็ถือว่าเผ็ดโอเคนะ มีความเผ็ด มีความ อืม หวานนิดนึง แต่ชอบเส้นอะ เส้นดีมากเลยอะ อืม เส้นดีอะ เหมือนเส้นใหญ่เอาเป็นเส้นแก้วเอาเป็นเส้นหนึบ บอกไม่ถูก อืม เส้นมันหนึบมากเลยอะ อืม ถูกใจเส้นอยากให้ก๋วยเตี๋ยวเรือทุกร้านทำเส้นแบบนี้ มีเส้นแบบนี้ขาย อร่อย
ชามนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นมันเนื้อน่ากินอืมเส้นมันคือแบบว่ามันมันลื่นๆแล้วก็อร่อยนะแปลกดีไม่ไม่เคยกินเหมือนกันแต่อืมมันมันลื่นดีอะแล้วคล่องคอแล้วก็น้ำซุปแบบรสชาติเข้มข้นอืมไม่เผ็ดมากจริงๆเขาให้เลือกเลือกระดับความเผ็ดได้นะครับหนึ่งสองสามแล้วว่าเราเราเลือกเลเวลหนึ่งเนาะแต่เอ่อตัวน้ำซุปแบบเข้มข้นถึงเนื้ออยู่แล้วเดี๋ยวลองดูอันนี้ตับ อือฮึ อืม ตับลวกได้กำลังดีคือแบบว่ามันมันไม่แข็งไปอือฮึ แล้ว ตับสดอยู่ชิ้นกำลังกำลังสวยดีนะครับอือฮึ มันเข้มข้นอยู่แล้วก็ ถ้านี่คราวนี้ลองลูกชิ้น แล้วก็ เส้นมันแปลกดีนะเข้าเข้ากันดีกับกับกับอันอื่นแหละ อืมนี่เนี่ย อุ๊บ ขออนุญาต อืม อืม ลูกชิ้นเนื้อครับก็ ก็โอเคนะครับก็ไม่ก็ไม่ก็ก็ไม่เลวมันก็ มันก็นุ่มนุ่มๆอยู่บางบางร้านมันจะมีกลิ่นเนื้อเยอะนะครับอันนี้ไม่ค่อยมีกลิ่นอาจจะเป็นเพราะว่า ตัวน้ำมันเข้มข้นด้วย แต่ชอบเส้นแหละ เส้นดีมากเลย
อิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ คือร้านเนี้ยถือว่าเป็นร้านที่เป็นคล้ายๆร้านอาหารกึ่งคาเฟกึ่งผับเนาะ เพราะว่าเขาจะมี เอ่อ คาเฟร้านผับตอนเย็นแบบให้นั่งกินด้วยถึงแบบว่า สามสี่ ทุ่มเลย แล้วก็นอกจากก๋วยเตี๋ยวแล้วเนี่ยมันก็จะมีพวกขนมอาหารฝรั่งอีกมากมาย แต่วันนี้เรามาลองก๋วยเตี๋ยวเรือสูตรร้อยปีกันใช่ไหมคะ เพราะว่าเขาบอกว่ามันเด็ดจริง สุดท้ายแล้วก็คืออยากจะบอกว่าชอบที่ตัวเส้นของก๋วยเตี๋ยวมาก คือเส้น เส้นมันมันจะคล้ายเส้นใหญ่ ไม่ใช่เส้นใหญ่ดีอะ มันจะเป็นเส้น เส้นแบบกึ่งเส้นใหญ่แล้วจะเส้นมัน แล้วแบบมีความหนึบๆ กินแล้วก็รู้สึก รู้สึกฟินมากเลย อร่อย ชอบ ชอบเส้นแบบนี้กินกับน้ำตกก๋วยเตี๋ยวเรือ คือดีสุดๆเลยอะค่ะ น้ำซุปของทางร้านก็จะรสชาติกลมกล่อม ตัวหมูตัวเนื้อเขาก็จะแบบเหมือนใช้ของคุณภาพดีนะคะ โดยรวมเลยถือว่าโอเค น่า น่า น่ามาลองนะคะ แล้วนอกจากนี้เขายังมีพวกหม้อไฟหรือมีเนื้อให้เลือกมากมายหลายแบบหลายสไตล์แล้วแต่จะชอบนะคะ ยังไงก็มาลองได้อยู่แถวๆเสนานะคะ Sena Nikhom ซอยหนึ่ง วันนี้ก็ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ คลิปวันนี้ก็จบเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ Channel ของเรานะคะ Honey Lovely Journey วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย